วันนี้มาชวนทำผักดองสามรสค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งน้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลกับน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ อัตราส่วนที่ใช้ก็จะเท่าๆกัน ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ ในส่วนของน้ำดองสามารถชิมรสชาติได้ตามชอบนะคะ จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ หลังจากที่เราตั้งไฟจนเดือดแล้ว เราก็ปิดแก๊สแล้วก็รอจนน้ำดองเย็นสนิทนะคะ ในส่วนของผัก วันนี้เจนจะใช้ผัก 4 ชนิดค่ะ เป็นหัวไชเท้า แครอท พริกหวาน แล้วก็แตงกวาค่ะ เราก็มาเตรียมผักกันเลย เพื่อนๆสามารถหั่นผักได้ตามชอบเลยนะคะ บางคนเขาก็จะหั่นเป็นแท่งยาวๆ แต่โดยส่วนตัวของเจนแล้ว เจนจะชอบหั่นเป็นลูกเต๋าใหญ่ๆค่ะ หั่นแบบนี้เวลาทานจะทานง่ายแล้วก็ผักก็จะยังมีความกรอบอยู่นะคะ แครอทก็หั่นแบบเดียวกับไชเท้าเลยค่ะ สำหรับแตงกวานะคะ แนะนำให้เลือกแตงกวาที่มีขนาดเล็กเรียวนะคะ เวลาดองน้ำดองจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อแตงกวาได้ดีกว่า เจนจะใช้วิธีตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ผ่าตรงกลางอีกทีนึง แต่ถ้าแตงกวามีขนาดอ้วนหน่อย ก็แนะนำให้ผ่ากลางอีกทีนึงนะคะ ส่วนพริกหวานเราก็จะผ่าเอาไส้ตรงกลางออก แล้วก็หั่นเต๋าเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ หลังจากที่เตรียมผักเรียบร้อยแล้วเราก็มาดองเกลือกันค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปในผักที่เราเตรียมไว้ ปริมาณก็แล้วแต่จำนวนผักนะคะ อย่าใส่ให้มากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม หลังจากที่ใส่เกลือแล้วเราก็มาขยำให้เข้ากับผักค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ วิธีการนี้จะเป็นการดึงน้ำออกจากผักค่ะ เวลาผ่านไปผักของเราก็จะเริ่มคายน้ำ เราก็เทน้ำที่ได้นี้ทิ้งไปเลยค่ะ เมื่อน้ำดองเย็นสนิทดีแล้วนะคะ เราก็มาจับผักเรียงใส่ขวดโหลกันค่ะ เจนจะใช้วิธีเรียงสลับสลับกันนะคะ เวลาทานจะได้เลือกทานได้ง่ายค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่มีถูกผิดนะคะ หรือเพื่อนๆจะแยกขวดโหลเป็นผักแต่ละชนิดก็ได้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำดองที่เตรียมไว้ลงไปในขวดโหล พยายามดูให้น้ำดองท่วมผักให้ได้หมดทุกส่วนนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ 2-3 วัน เราก็จะได้ผักดองแสนอร่อยมารับประทานค่ะ ผ่านไป 2 วันผักดองของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ผักที่อยู่ด้านบนอาจจะยังดูสดอยู่นะคะ เพราะว่าจมน้ำดองได้ไม่ดี เวลาทานก็ให้เราเลือกทานเฉพาะส่วนที่อยู่ด้านล่างก่อน ที่เหลือก็สามารถเก็บเข้าตู้เย็นไว้ได้เหมือนเดิมค่ะ ยิ่งดองนานก็ยิ่งอร่อยนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ดูมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว ผักดองของแจนทำไม่ยากเลยใช่ไหม ลองทำตามกันดูนะคะ ขั้นตอนไม่กี่ขั้นตอนเราก็ได้ผักดองสามรสแสนอร่อย เอาไว้กินคู่กับเมนูอาหารที่เราชื่นชอบได้แล้วค่ะ แอบกระซิบเลยว่าผักดองกินคู่กับอะไรก็อร่อยค่ะ